ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้ทริคเกี่ยวกับบ้านเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสาเรื่องสีเรื่องเพดานฝ้าต่างๆ
ครับ
สีไหนบอกสไตล์ของคุณดู
สี สีบ้านสีทาอะไรอย่างนี้เนาะโอเค่
ใช่ใช สีทาบ้านเนี่ยมันสำคัญยังไง
อืม
สีมีกี่ประเภทพี่เบิร์ต
สี
ใช่
มี กี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เจอกับพวกเราอีกแล้วทีม
ครับ
ST Bert Property นะคะ
ใช่แล้วยังไงเนี่ย
แนะนำตัวกันก่อนนินจาค่ะ
ครับพี่เบิร์ดเอง
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันในรายการ Master ST เนอะ
โอเค
รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้ทริคเกี่ยวกับบ้านเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสาเรื่องสีเรื่องเพดานฝ้าต่างๆเรามีทริคอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับ จ้ะแล้ววันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องสีสีไหนบอกสไตล์ของคุณดู
สี สีบ้านสีทาอะไรอย่างนี้เนาะโอเค่แล้วก็อาจจะมีทริคเล็กน้อยด้วยในการทาสีว่าเอ๊ะสีต้องทากันยังไง
ใช่ใช ใช่ คลิปเนี่ยเราจะมาลงลึกกันว่าสีทาบ้านเนี่ยมันสำคัญยังไง
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย มาถึงเรื่องแรก
นะ โอเค
สีมีกี่ประเภทพี่เบิร์ต
สี
ใช่
มี กี่ <laughs> หนึ่งสีน้ำสองสีน้ำมันสีน้ำมันกับสีน้ำเนี่ยก็คือแบ่งประเภทของวัสดุที่ใช้ทา
มันแบ่งเยอะมากเลย
ปกติแล้วสีน้ำมันเนี่ยจะใช้ทาพวกไม้เฟอร์นิเจอร์เหล็กอะไรพวกเนี้ยครับที่เป็นงานพวกเกี่ยวกับที่ไม่ใช่วัสดุพวกปูนละกันเอา
อ่าค่ะ อืม
ง่ายๆแต่สีน้ำเนี่ยก็คือใช้ทาผนังใช้ทาพวกปูนคอนกรีตอะไรอย่างนี้ทีนี้สีน้ำก็จะแบ่งเกรดออกมาเป็นอีก2ประเภทก็คือตัวสเปคที่ใช้ภายในกับสเปคที่ใช้ภายนอก
อืม
จริงๆอ่ะตัวที่ใช้ภายนอกมันก็แค่เพิ่มพวกกันความร้อนกันแสง
อ๋อ
UV อะไรต่างๆก็คือเพิ่มคุณสมบัติมันขึ้นมานั่นแหละ
ค่ะ อืแต่ว่าในส่วนของสีภายในนั้นมันก็มีคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันถูกไหม
อืม อืมครับ ใช่ก็คือเป็นสีน้ำอะคริลิกหลังๆก็คือสีแต่ละแบรนด์เขาอย่างเช่นพวก TOA โจตันอะไรต่างๆ
ค่ะ
เบเยอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสเปคสี
ค่ะ อืม
ที่มีแบบมาแข่งขันกันในการตลาดอย่างเช่นพวก
อ่า
สีออร์แกนิกสำหรับปลอดภัยไม่มีส่วนผสมเคมีหลงเหลือ
ไม่มีกลิ่นอะไรอย่างนี้
ถูกต้องก็คือเหมาะกับผู้สูงวัยหรือบ้านที่มีเด็กอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่เป็นสารเคมีตกค้างภายในบ้านอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นวัสดุเสริมขึ้นมาก็จะมีอีกหลายๆเกรดที่เขาอาจจะมีส่วนทางการตลาดในการขายก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคที่จะซื้อไปใช้งาน
ค่ะ อ่า อืม สีพวกเนี้ยคือเราไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาทาได้เองใช่ไหมพี่
จริงๆทาเองก็ได้แต่ว่า
จริงๆมันมีขั้นตอน
ถ้าเรารู้ขั้นตอนเล็กๆน้อยๆ
อ่า
คืออยู่ๆไม่ใช่อยู่ผนังเราจะไปทาเลย
ไปทาเลย
อันนั้นก็
ทาสีชมพูไปเลย
แน่นอนว่ามันก็ทาได้แหละแต่ว่ามันก็จะดูงานไม่ตรงตามมาตรฐานนิดนึง
<laughs> ทีนี้พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่าขั้นตอนมันมีกี่ขั้นตอนบ้าง
ครับ ก็เหมือนกับถ้าเราแต่งหน้าเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน
ใช่เคลียร์หน้าก่อนล้างหน้า
เคลียร์หน้าตัวเองก่อน ก็เหมือนกันผนังก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน
ให้สะอาดเรียบร้อย อ๋อ
แล้วเคลียร์เสร็จทำอะไรต่อ
เราก็ต้องมีการปกปิดนิดนึง
ถ้าเกิดเรามีแบบ ถูกไหมเราก็ต้อง
แก้ไขนิดนึง
ถูกต้องก็เหมือนกันถ้าผนังมีรอยแตกนะ
อ๋อเราก็ต้อง
เราก็แค่มีการซ่อมปะผิวอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยให้มันดูเรียบเนียนก่อน
อื มค่ะ
ถ้าเรามีสีเราก็มีการปกปิดอะไรนิดนิดนิดหน่อยๆก่อน
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วไงต่อ
ขั้นทาเบส
เบสก็คือทารองพื้น
รองพื้นใช่
ก็เหมือนกันผนังเราก็คือทารองพื้นสีเหมือนกันอาจจะเป็นสีขาวหรือสีอะไรก่อนก็ได้ใช่ไหมรองพื้นแล้วก็จะเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีผิวหนังเราก่อนหรือยังไงถูกไหมพอทาสีรองพื้นเสร็จเราอาจจะมี top ด้วยชั้นกลางก็ได้
ค่ะ
หรือจะเป็นสีจริงเลยก็ได้ที่เราต้องการ
ค่ะ blush on สีชมพูอายแชโดว์อะไรอย่างงี้
วาจอน อ๋ออะไรอย่างนั้น ที่เราอยากได้สีใช่ไหม
ใช่
ก็ประมาณนั้นลักษณะเดียวกัน
ลักษณะเดียวกัน
นะครับแค่นั้นเองจ้ะ
ทีนี้เราเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าสีไหนบ้างที่บ่งบอกอารมณ์สีไหนบ้างที่บ่งบอกสไตล์ของคน
อืม เราแบ่งออกมาเป็นย่อยๆเป็น4กลุ่มเราอยากกลับมาบ้านแล้วอยากได้ feel อารมณ์ไหนก็คือเราแบ่งเป็น4ความรู้สึกแล้วกันก็คือถ้าความรู้สึกแรกเราอยากได้กลับมาแบบรู้สึกแบบพักผ่อนสีที่ควรจะต้องใช้ก็คือควรจะเป็นสีขาวพวกสีครีมสีน้ำตาลอ่อน
ทำให้เรารู้สึกแบบว่าสบายรีแลกซ์อันที่สอง
กลุ่ม อันที่2คืออาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นลักษณะของแบบทำให้เรารู้สึกสงบเน้นไปทางสีธรรมชาติอย่างเช่นพวกสีเขียวต้นไม้นิดนึงหรือก็ไม่ก็คือสีน้ำตาล
อ่า อ่า
สีน้ำตาลไม้สีน้ำตาลออกครีมครีมหน่อยก็ได้สีเบจอะไรอย่างงี้
อ่า สีฟ้า
ใช่
ได้หมด
ครับ
ซึ่งสีพวกนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องทาทั้งผนังถูกไหม
ถูกต้อง
เราอาจจะตกแต่งเป็นมุมเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ได้
เพื่อให้ความรู้สึกสดชื่นเติม energy ให้กับตัวเราอาจจะเป็นห้องนอนก็ได้ครับ
ทำให้ทุกเช้าเรารู้สึกแบบมี active ขึ้นมานิด
ใช่ สดชื่นขึ้นมาหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะไปต่อที่กลุ่มที่3อันนี้ก็จะเป็นโทนสีโทน
อันนี้ เน้นแนวแบบ work from home คนที่ทำงานที่บ้านกราฟิกตัดต่ออะไรพวกเนี้ยสีที่ควรใช้ก็ควรจะเป็นสีที่แบบกระตุ้นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ก็จะเป็นแนวสีที่มีความฉูดฉาดนิดหน่อยสีแนว
อ่า อ่า
colorful พวกสีแดงสีพาสเทลหรือสีที่ทำให้เราแบบมีไอเดียสีสันต่างๆสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีอะไรต่างๆที่ทำให้แบบดูมีพลังกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของเรา
ไปสีสุดท้ายเป็นโทนสีที่ค่อนข้างที่จะชอบ
สี จริงๆก็คือเป็นสีที่แบบเป็นคนที่แบบชอบมีความเป็นตัวเองไม่ค่อยอยากซ้ำใครนะก็คือสีพวกประเภทแบบสี
อ่าค่ะ
loft สีเทาสีดำอารมณ์แบบที่มีความเป็นแบบตัวของตัวเองสูง
ค่ะ
สีที่แบบเฮ้ยเราไม่อยากได้บ้านเหมือนใครสีแนวที่มันดูมีความเป็นสีสันแต่จริงๆพวกนี้มันก็มา mix ได้เพราะเดี๋ยวหลังๆเนี่ยสี loft ก็มีสี loft ที่เป็นสีสันก็มี
ทีนี้เรามีสีที่บ่งบอกความรู้สึกเวลาเราเข้าบ้านเนาะพอเป็นสีภายนอกสีอะไรบ้างที่บ่งบอกแบบสไตล์ต่างๆ
จริงๆสีภายนอกเนี่ยก็อยู่ที่เราชอบด้วยเหมือนกัน
อย่างหลักๆสมัยนี้ก็จะเห็นกันได้เยอะก็จะเป็นสีขาวครีม
อันนี้ไม่ได้เยอะหรอกมันมาตั้งนานแล้วสีขาวมันง่ายที่สุดแต่ส่วนใหญ่เวลาซื้อบ้านมันก็เป็นสีขาวอยู่แล้ว
อันนี้ มาตั้งแต่ อ่า ใช
แต่ถ้าจะทาสีใหม่เองอะไรต่างมันอยู่ที่คนชอบจริง
่ อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของสีเนาะที่บ่งบอกอารมณ์บ่งบอกความรู้สึกและบ่งบอกสไตล์ของคนผู้อยู่อาศัยเนาะรอบหน้านะคะเดี๋ยว Master ST ของเราเนี่ยจะพาไปเรียนรู้ทริคอะไรอีกนั้นรอติดตามกันนะคะ
ครับก่อนจะจบเดี๋ยวสรุปให้อีกทีนึงว่าสีไหนเป็นยังไง
ได้เลยสรุปตรงนี้
โอเค เรื่องไหนเกี่ยวบ้านที่คิดว่าคุณทำได้เราทำให้คุณได้ครับปรึกษาเรา ST Bert Property วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามพวกเรา ST Bert Property อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ